แจ้งไปสี่ข้อหานะสี่ฐานความผิดก็เมื่อคืนก็ คือสืบเนื่องจากเมื่อวานซืนเนี่ยได้ ได้ให้พนักงานสอบสวนไปขอมั่นหมายจับต่อศาลนะครับศาลก็ได้พิจารณาว่าให้ไปออกหมายเรียกนะครับเนื่องจากศาลท่านอาจจะพิจารณาว่าสมรักเนี่ยมีถิ่นที่อยู่แน่นอนนะครับแล้วก็เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงในขอนแก่นนะเพราะฉะนั้นก็คงจะไม่หลบหนีไปไหน นะก็จึงให้พนักงานสอบสวนไปออกหมายเรียกเมื่อวานนะครับนะในแล้วก็เขาก็มาตามกำหนดเวลาสี่ทุ่มนะครับก็ได้แจ้งข้อกล่าวหาไปทั้งสี่ฐานความผิดนะก็คือพรากผู้เยาว์ไปเพื่อการอนาจารพาผู้เยาว์ไปเพื่อการอนาจารแล้วก็ข้อหาสุดท้ายก็คือพยายาม ข่มขืนนะการชำเรานะครับ เอ่อคือผมต้องเรียนว่าแล้วก็แจ้งข้อหาเพิ่มเติมในส่วนของเพื่อนอีกคนนะที่ขับรถมอเตอร์ไซค์พาไปนะครับก็แจ้งสองฐานความผิดเช่นเดียวกันทั้งพรากทั้งพานะฮะร่วมกันนะครับ คือในเรื่องของเด็กเนี่ยเราต้องเข้าใจกันว่าเด็กเนี่ยแม้ว่าจะเต็มใจไปหรือไม่เต็มใจไปนะเหล่านี้เป็นความผิดทั้งสิ้นเพราะกฎหมายทั้งโลกเนี่ยเขาคุ้มครองเด็กนะครับนะเพราะฉะนั้น วันนี้ผมก็เข้าใจนะครับว่ามีโซเชียลออกมาเยอะนะว่าเอ๊ะบอกว่าเด็กเขาสมัครใจไปเองบ้างอะไรบ้างก็ต้องเข้าใจในกฎหมายว่าถึงแม้ว่าเด็กสมัครใจไปเองนะ ก็เป็นความผิดอยู่ดีเป็นความผิดในส่วนของผู้ที่กระทำนะครับและอีกอย่างหนึ่งข้อเท็จจริงเนี่ย ฟังได้เป็นข้อยุติอยู่แล้วว่าสองคนเนี่ยไปอยู่ห้องเดียวกัน นะแล้วก็เด็กก็ยืนยันในเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศนะครับสิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือการตรวจเก็บ ดี เอ็น เอ นะเราก็พบ ดี เอ็น เอ ของตัวผู้ต้องหาก็อยู่บนตัวเด็ก ดี เอ็น เอ ของเด็กก็อยู่บนตัวผู้ต้องหาอย่างนี้เป็นต้นนะครับ เอ๊ะแล้วจะให้ผู้ต้องหาเขามีข้อแนะนำไหมนะผมก็มีข้อแนะนำไปว่า ก็ควรจะรับสารภาพในสิ่งที่ทำไปนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าผมก็มองว่า ศาลเนี่ยท่านก็จะเมตตาเมตตาในแง่ไหน คือคุณสมรักเนี่ย ผมขออนุญาตเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับนะว่าท่านก็เป็นคนมีชื่อเสียงแล้วก็ทำความดีให้ประเทศมาเยอะแล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้เนี่ยนะครับนะผมมองว่าถ้ารับสารภาพในสิ่งที่ตัวเองได้กระทำไปเนี่ยศาลก็น่าจะ ให้ความเป็นธรรมแล้วก็ให้ความเมตตานะครับนะเพราะฉะนั้นแต่ตามไปก็ตามนะครับหลักกฎหมายเราเนี่ยตำรวจเราเป็นผู้กล่าวหานะครับ กระบวนการยุติธรรมเราเนี่ยเป็นระบบกล่าวหานะส่วนตราบใดก็ตามที่ศาลยังไม่พิพากษาถึงที่สุดเนี่ยก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาว่าเขาคือผู้บริสุทธิ์
ข้อเสนอแนะหรือว่าข้อแนะนำของท่านรองเนี่ยมันจะทำให้คุณสมรักษ์เนี่ยมีโอกาสหลุดคดีหรือว่าหนักเป็นเบาหรือยังไงกับการที่ให้รับสารภาพ
ผมมองว่ามันก็ทำให้หนักเป็นเบานะครับหนักเป็นเบานะครับนะเพราะว่าคุณสมรักษ์อย่าลืมว่าเขาก็ทำชื่อเสียงประเทศไทยมาเยอะ
แต่แต่มันมีความผิดที่ชัดเจนก็คือคุณอยู่ในห้องกันตรงเนี้ยมันจะหนักเป็นเบาได้ไหม
คืออย่างนี้ ในเรื่องบทลงโทษเนี่ยตัวบทกฎหมายระบุไว้ชัดเจนนะว่าความผิดฐานนี้เนี่ยโทษเท่าไหร่เท่าไหร่แต่อย่าลืมนะครับว่าศาลเนี่ยท่านสามารถใช้ดุลพินิจได้นะเช่นโทษจำจำจริงแต่ไปรอลงอาญา นะเช่นภายในห้วงกี่ปีต้องห้ามกระทำผิดซ้ำอย่างนี้นะครับนะอันนี้เขาเรียกเป็นเหตุบรรเทาโทษนะแล้วอย่าลืมว่าวันนี้ หลักกฎหมายหลักหลักทั่วโลกเนี่ยเรา เราเน้นก็คือ วันนี้คนล้นเรือนจำ นะครับนะ